ไก่จ๊อจักรพรรดิสูตรลับเชฟสุรี ใครทำไม่เป็นแล้วอยากจะทำตามมาเลยค่ะ โกโก้
อันนี้เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่300 กรัมค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพด4 ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวโพด4 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยนะคะ พริกไทยป่น1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่1 ฟอง ซอสปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือ1 ช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดฝานนะคะ ข้าวโพดต้มสุก ประมาณ100 กรัมนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็น แครอทหั่นเต๋า หรือเป็นแห้ว เป็นต้นหอมหั่นฝอยก็ได้นะคะ นวดเนื้อไก่แล้ว ก็เครื่องปรุงทุกอย่างนวดรวมกันนะคะ นวดจนกว่า ส่วนผสมของเราจะเหนียวนะคะ
ขั้นตอนต่อไป
แผ่นฟองเต้าหู้มาห่อนะคะ เราต้องนำไปแช่น้ำให้เขานิ่มก่อนนะคะ แช่แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวเขาก็นิ่มแล้วค่ะ เราก็จะตักส่วนผสมของเรานะคะ ลงวางที่ด้านหนึ่งนะคะ ความเล็กใหญ่แล้วแต่ความต้องการเลยค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มาม้วนห่อให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วเราใช้เชือกนะคะ มัดหัวท้ายแล้วก็มัดเป็นท่อนๆ ให้ได้ตามขนาดไก่จ๊อที่เราต้องการ ส่วนเชือกซื้อที่ร้านขายฟองเต้าหู้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการนึ่งค่ะ หลังจากที่เราได้ไก่จ๊อมัดเป็นท่อนๆเรียบร้อยแล้ว เอาใส่ซึ้งนึ่งค่ะ ต้มน้ำให้เดือดให้เดือดแบบปุดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาซึ้งที่วางไก่จ๊อลงไปนึ่ง แล้วเราก็รอค่ะ ปิดฝา พอนึ่งสุกแล้วก็จะเป็นขั้นตอนต่อไป นี่ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาเราก็เอามาหั่นนะคะ ให้เป็นท่อนๆ พร้อมที่เราจะเอาลงทอด อย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่า ไก่ข้างในสุกกำลังดี และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็เอามาลงทอดให้สุก ตั้งน้ำมันให้เดือดพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วก็นำไก่จ๊อที่เราได้เนี่ยลงทอดได้เลยค่ะ ไม่ต้องพลิกเยอะนะคะ รอสักพักจนสีเนี่ยมันออกสีเหลืองทองน่ารับประทาน ดูแล้วว่าสุกกรอบ เสร็จแล้วเราก็จะได้ไก่จ๊อที่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ และนี่ค่ะ หน้าตาไก่จ๊อจักรพรรดิหลังจากทอดเสร็จแล้ว กรอบน่าทานมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ลองทำตามได้เลย แต่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสุรีบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย